สวัสดี สวัสดีคนดูหนึ่งคนด้วยนะครับผม สวัสดีคนดูสองคนด้วยนะครับผม
เช้าอ่ะ
ไป Continue Game กด โอ เหรอ
เขาบอกว่ามันจะไม่ได้ทำมันไปทำเรื่อยๆนะ ยังไม่ถึงสิบเจ็ดเลย ไม่ไม่ยังไม่ถึงสิบแปด
Can't let them see me.
ไม่ใช่ ก็เขาเขาให้เจ็ดสิบแปดไป อายุไม่ถึง มีไดโนเสาร์ด้วย ไม่ผิด สิบเจ็ด สิบเจ็ด เดินด้วย โอ้พ่อเคยเล่นหนูสมบูรณ์ไหม ไปแล้วไปว่าถ้าไป ยังไง เล่นกับใคร
อะไรนะ
เล่นกับใคร
เล่นคนเดียว แต่อันนี้ได้ยินเสียงในไลฟ์ด้วยนะ เนี่ย เห็นปะมันภาพสวยปะ
Need to do this slowly and quietly.
สวัสดีครับผม เออ สวัสดีคนดูสองคนด้วยนะครับผม
Got to be careful.
มีไดโนเสาร์ด้วย ตอนนี้มันมองเห็นเราอยู่ มันมองเห็นเรา
I need to see their paths.
ระวังมันเห็นเรา เราต้อง เราต้องระวัง อันนี้ก็น่าจะเป็นพืชที่เราเก็บได้มั้ง มันกำลังเดินมาหาเราแล้ว อยู่นิ่งๆไว้ สวัสดีคนดูสามคนด้วยนะครับผม สวัสดีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ครับ ฟรีเซอร์ เกมอะไรเนี่ย <laughs> เกม Horizon เกม Horizon ฟรีเซอร์ มันชื่อว่า Horizon Zero Dawn นี่นะครับผม แล้วมันให้เราไปทางนู้น เราต้องฝ่าวงไดโนเสาร์ไป
Oh no,
โอ้โน
that watcher saw me.
จบภารกิจ เกมแมงอีชอน อะไรครับเนี่ย เกมแมงอีชอน
I need to move slowly and quietly so I can sneak past.
นี่นะครับ เก็บพืช เราต้องรู้สึกว่าเราต้องปาหินด้วย เราปาหินไปตรงนู้น แล้วทุกตัวก็จะมองมาทางนู้น ฮ่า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  แล้วจากนั้นไอ้นี่ก็จะมองมาทางนู้น แล้ว เราก็ต้องค่อยๆ
Oh no. That watcher heard me.
โอ้โห โดนมันจับได้อีกแล้ว ต้องทำไงวะ
I need to do this slowly and quietly.
เอ่อ เราคงจะต้อง ต้องแอบ ต้องแอบ ปาหินไปทางนู้น ปาหินไปทางนู้นแล้วครับ พวกนั้นก็จะต้องสงสัยไปทางนู้น ส่วนไอ้ตรงนี้ก็ต้องจัดการในการปาหินมาทางนี้นะครับ เราก็จะปาหินไป พอมันสงสัยมันก็จะไม่เห็นเรานะครับ เอ อ
Can't let them see me.
เรารอดเราเราตอนนี้เรารอดแล้วนะครับผมเราจะปาหินไปทางนู้นให้พวกมันไม่สงสัยเราอีกนะครับผม ฮ่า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  เดี๋ยวมานะพี่ชายได้ครับผม ฟึบฟึบเราต้องระวังเราต้องระวัง เราจะปาหินไปทางนู้น ให้มันสงสัยทางนู้น
Got to be careful. I need to see their path.
เราก็ ต้องระวังเราต้องระวัง มี เราเราจะปาหินไปทางนู้นต่อนะครับ โอ้พระอาทิตย์ส่องแสง อู้ มีตัวนี้ด้วยนะครับ ฟึบฟึบฟึบ แอบในพงหญ้าแอบในพงหญ้า
Almost there.
นี่ ตัวนี้มีคนอยู่ตัวนี้มีคนอยู่เฮ้ย
What?
ฮะ
How is this?
ตอนนี้ครับ มันกำลังคุย กับ
Follow me.
ตามฉันมา มันบอกว่าตามตามฉันมาเอลรอยบอกว่าให้ตามมันไป ตอนนี้เราก็ต้องเดินไปอีกห้าสิบสองก้าว ให้ เราทำการ
How do you know to avoid them?
เอ่อหมอบปาหินหมอบปาหินหมอบปาหิน
Oh no,
โอ้
that watcher saw me.
ระวังระวังระวังโอ้มันจับเราได้แล้ว นี่นี่ follow me follow me
How do you know to avoid them? How are you doing this?
ตอนนี้ยัง ไม่มี ตอนนี้ยังไม่มีใครจับเราได้ ระวังเอาไว้ระวังเอาไว้ เราจะต้องเดินไปฝั่งนู้น ตัวนี้ก็จะเดินมาฝั่งนี้ แล้วก็ไปหินทางนู้น ฝั่งนู้นก็จะสงสัยกัน
How is this possible?
ย่องไว้ย่องไว้ ระวังมันเห็น แล้วเราก็จะไปทางนู้น แบบด้วยความรวดเร็วแสง โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่พ่อเลี้ยงของเราแล้วนะครับผม
Uh,
<laughs>
So, it is no plaything.
Wait. Oh, Mother, bless that girl. Bless you both.
ตอนนี้มีเรากำลัง
Boy!
ช่วย
Save me. I, I just wanted...
Boy! Seal your lips! They are outcasts both. And she is motherless. Come now!
มัน กำลังคุย
Back to Mother's heart.
อะไรสักอย่าง
And you.
Seal your lips. Seal your
Boy, so so
Seal your
ปาหินใส่หัวเอลลอยล้มโป๊ะอ้าว โอ้โห เอลลอยโดนหินอะไรสักอย่าง เลือด เอลลอยถึง กับเลือด
Stay away, no mother!
Stay in no matter ไอเด็กไม่มีแม่เหรอ ประมาณว่าไอเด็กไม่มีแม่เหรอ น่าจะใช่ โอ้โห เราจะเลือกอะไรดี ระหว่าง ปา วางหินลงกับอะไรสักอย่าง ในการใช้สมอง เราไม่ใช้สมองครับ เราเลือกการต่อสู้เพราะไอ้พวกนี้มันปาหินใส่เรา เราก็ต้องเลือกปาหิน ที่จะต่อสู้
Aloy, we cannot.
แม่พ่อนี่ น่าจะให้โดนหน้า น่าสงสารเอลลอยนะผม ตอนนี้เราก็มาฝึกการต่อสู้กับพ่อแล้วนะครับผม ฝึกยิงธนู ฝึกการปีนป่ายเขา ฝึกการล่าสัตว์ <laughs> โห ว้าว แล้วเขาก็ช่วยเราอีกตามเคยครับผม เอลลอยก็ได้ทำการศึกษาค้นคว้า ไปเรื่อยๆ ว้าว เริ่มปีนป่ายเก่งขึ้นแล้ว กระโดด โอ้ อืม โอ้โห ดูแล้วขนลุกเลย กระโดด กระโดด รอดไหม พรุ่งนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอ อ๋อ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป เดี๋ยวพี่ก็นอนตอนประมาณเที่ยงคืนหนุน ตอนนี้พี่แค่มาเล่นเกมแบบคลายเครียดเฉยๆ หลังจากเล่น ตอนนี้เขาได้ฝึกมาเป็นเวลาหลายปีนะครับ เขาก็ได้โตขึ้นเยอะเป็นผู้สาวเลยนะครับผม แล้วก็ล่าสัตว์เก่งขึ้น เรียบร้อยล่าสัตว์เก่งขึ้นแล้ว ฟุบยิง ไอ้พวกนี้เป็นสัตว์อิเล็กทรอนิกส์นะครับผม ว้าว ซึ้งใจในตัวพ่อ ตอนนี้ก็ทำอะไรอีก
Rost?
โรส ใครคือโรสกันนะ ใครคือโรส
Rost?
โรส
Rost!
เขาเรียกหาโรส
Where is he? Two days before the proving and he goes off without me?
today before
He wouldn't do that.
เราคงจะต้องไปตามหาคนชื่อโรสแล้วล่ะครับ เราสามารถยิงธนูได้นะครับตอนนี้ ฟึบยิง อ้าว นี่ครับ ตรงสี่เหลี่ยมเป็นการนั่ง โอ เอ เอ็ก กระโดด โอ เป็นการ เป็นเหมือนการแบบกระโดด <laughs> กระโดดเร็วๆแบบฟึบๆไปข้างหน้า ส่วนตัวสามเหลี่ยมคือน่าจะเป็นการเก็บ ตรงนี้คือการปาหิน อันนี้คือการเพิ่มเลือด เล็ง อันนี้คือการเลือกลูกธนู อันนี้คือการใช้ไม้ โอ้ สุดยอดมาก อันนี้คือไฟอะไร เก็บไฟเหรอ สี่เหลี่ยม อ๋อ กองไฟน่าจะเป็นการเซฟนะครับ กด โอ เพื่อตกลงในการเซฟ โอเค เป็นการเซฟ เราได้เซฟเป็นที่เรียบร้อย แล้วจากนั้นก็เก็บพวกของต่างๆนะครับผม เก็บ เก็บ เก็บให้หมด ได้หินมาเจ็ดอันแล้วนะครับผม
He said we'd go hunting this morning. Why isn't he here?
อื มฟาดสักทีนึง
Where's he gone to?
โอ้ ภาพมันสวยมากเลย
What's he doing up there?
อืม
He's just standing there. What's going on with him?
อันนี้น่าจะต้องกระโดดกระโดดปีนกระโดดปีนกระโดดกระโดดกระโดดไอ้เหี้ยยิงธนูใส่พ่อตัวเองได้ไหมมันน่าไม่ได้เฮ้ยอะไรวะใช่พ่อเราไหมวะหัวพ่อโคตรแข็งเลย
Aloy.
เอลรอยต้องกดเป็นอันนี้
Did you want to be alone?
No.
Feel no we must speak
We must speak. I've been thinking about your training, Aloy.
no พวกเราจะไม่พูด
You've learned to hunt, learned to survive.
สวย
But I fear there's a lesson I've failed to teach you. Would you learn it now?
Of course. I'll always learn what you have to teach.
There has been some trouble recently.
ปีนซัม
It affords an opportunity to learn this lesson, but it will be dangerous. You must come prepared,
อันมันอันตรายอะไรสัก อย่าง
or you will die.
มันจะอันตรายและจะทำให้เราตาย
Descend into the Embrace and hunt until you have gathered the parts for fire arrows.
เดี๋ยวมานะไปแล้วนะครับพี่ ชาย
Fire arrows.
บายบาย โอเคครับฝันดีครับผมฝันดีนะน้อง
What kind of trouble are we talking about?
Once you have the parts, you will meet me there, at the gate beyond the village of Mother's.
ชาย
Uh, the North Gate?
Yes.
อืมเอา
Is something else bothering you?
No, I'm fine.
อืมเอาอันนี้
Anything else you want me to do while I'm down in the Embrace?
Uh, Odd Grata might be out of food by now. You could hunt a week's worth of meat for her, if you find the time.
<sighs> Wouldn't mind if she'd say thanks just once.
<sighs> Grata follows the law.
If you say...
เอาเป็นอันนี้
Are you worrying about what happens after the proving?
What happens is clear.
Rost, even...
There is much to...
I'll go gather the...
Aloy,
<sighs>
stock it with...
That sounds...
ว้าวมันให้เราถ้ากระโดดไปจะตายไหมวะน่าสนใจดีนะชมความงามของแมปกันดีกว่าชมไม่ได้เลยตรงนี้น่าจะต้องกระโดดลงไป
Something's really bothering.
ตายไหม อ่ะอ้าวเอวลอยขาหัก
Something's...
ตกภูเขาตาย น่าจะต้องให้เราเดินมาทางนี้ แล้วให้เราเดินไปทางนู้น จะลงเขาได้ไหมวะ
Something.
อะเอวลอยตกเขาตาย ทำไงวะ อ๋อ ให้เรา โหนสลิง
Something's really bothering him. If he thinks I'm gonna abandon him, he's wrong.
อ้าว ตกน้ำตาย
Something's really bothering him. If he thinks I'm gonna abandon him, he's wrong.
The Embrace. My whole life I've never gone beyond this valley. That'll change after the proving. Two days. Two days until I get answers. Two days and I'll know who she was. And why I was cast out at birth. As if there could be an excuse for that. All right. Time to gather the parts for some fire arrows. I should find a herd.
I'm not allowed to talk to her.